เคยไหม ล้มเหลวกับอะไรบางอย่าง แล้วรีบพาตัวเองกลับมาให้ปกติเร็วที่สุด ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจเหมือนอะไรบางอย่างมันหายไปตลอดกาล เราโตมากับคำสอนว่า ล้มแล้วต้องรีบลุก แต่ไม่มีใครบอกว่าก่อนจะลุก เราควรถามตัวเองว่า เราล้มเพราะอะไร เพราะการลุกแบบไม่เข้าใจ อาจทำให้เราล้มซ้ำที่เดิมอีกครั้ง ความล้มเหลวคือกระจกไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวมันไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่า เราคิดพลาดตรงไหน เราตัดสินใจเพราะอะไร และเรามองข้ามอะไรไป ผมอยากให้คุณลองถามตัวเอง ครั้งสุดท้ายที่คุณล้ม คุณได้เรียนรู้อะไร หรือคุณรีบลืมมันไปแล้ว เหตุผลที่คนล้มแล้วรีบลุก พัฒนาต่อได้ช้า 1. กลัวว่าใครจะมองว่าเราแพ้ เราเลยสร้างภาพว่า โอเคแล้ว ทั้งที่ใจยังบอบช้ำ 2. โทษตัวเองจนหมดแรงจะก้าวต่อ แทนที่จะเรียนรู้กลับเอาความผิดนั้นมากินตัวเองทุกวัน 3. ไม่กล้ากลับไปมองว่าเราทำพลาดตรงไหน เพราะกลัวเจ็บซ้ำ เลยเดินต่อโดยไม่ซ่อมตรงที่มันรั่ว ผมขอถามง่ายๆนะครับ ถ้าคุณล้มเพราะใจคุณพัง คุณคิดว่าการฝืนเดินต่อโดยไม่เยียวยา มันจะ work หรอครับ วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นแผนที่ ผมขอแชร์ 3 วิธีที่จะเปลี่ยนการล้มให้เป็นการเติบโตแบบแท้จริง 1. เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกตอนล้มให้ชัด ไม่ต้องใช้ถ้อยคำสวยงาม แค่จริงก็พอ เขียนว่าเจ็บยังไง คิดอะไรอยู่ แล้วกลัวอะไรบ้าง มันคือการฟังตัวเองให้สุดก่อนจะเริ่มฟังโลกอีกครั้ง 2. สังเกตว่าคุณมีพฤติกรรมแบบไหนเวลามีปัญหา บางคนจัดการด้วยการนอน บางคนจัดการด้วยการหัวเราะ บางคนจัดการด้วยการทำให้ตัวเองยุ่ง รู้ไว้แล้วจะไม่หลงกับมันอีก 3. ถามตัวเองว่า บทเรียนนี้มันสอนอะไรเรา และเขียนมันไว้ชัดๆ เหมือนวางหมากใหม่บนกระดานเดิม แต่คราวนี้คุณจะไม่เดินพลาดซ้ำอีก ล้มได้แต่อย่าหลงลืมตัวเอง ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่า ความล้มเหลวมันไม่เคยน่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เรากลัวจะเจอมันอีก จนไม่กล้าใช้ชีวิตเต็มที่ แต่ถ้าคุณเข้าใจมัน มองมันให้ชัด กอดมันให้แน่น แล้วเรียนรู้จากมัน มันจะกลายเป็นอาวุธที่มีพลังที่สุดในชีวิตคุณ และวันหนึ่งคุณจะขอบคุณมัน เพราะมันพาคุณไปไกลกว่าเดิมในแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ผมขอสรุปนะครับ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม อย่ากลัวที่จะพลาดอีก เพราะคนที่ใช้ชีวิตได้จริง คือคนที่เข้าใจวิธีลุกขึ้น โดยไม่หนีสิ่งที่เคยล้ม และสุดท้าย คุณไม่ได้ต้องการแค่ชีวิตที่ไม่มีความล้มเหลว แต่คุณต้องการหัวใจที่ล้มแล้วลุกได้อย่างสง่างาม กดติดตามไว้นะครับ ถ้าคุณอยากเติบโตไปด้วยกัน ที่นี่ไม่เร่งโต ไม่ต้องเป๊ะ แต่เราจะวางหมากไปทีละก้าวอย่างมั่นคงและจริงใจครับ สวัสดีครับ